ช่วง Movie Guru Focus
สนับสนุนโดยซานตาเฟ่ คุณผู้ชมครับชายครับ มาอยู่กับเราสองคนต่อในรายการ Movie Guru นะครับ และนี่คือ Movie Guru Focus ของเรา เราสองคนนั้นจะพาคุณผู้ชมไปโฟกัสกับภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า The Watchers The Watchers เนี่ยเป็นภาพยนตร์เนี่ยออกแนวต้องบอกว่าระทึกขวัญเร้นลับ และเป็นผลงานอำนวยการสร้างโดย M. Night Shyamalan แต่การเขียนบทและกำกับการแสดงนั้นเป็นหน้าที่ของลูกสาวเขาที่มีชื่อว่าอิชาน่า ไนท์ชามาลานครับ
เรื่องราวเนี่ยนะครับก็จะเล่าเรื่องราวของมีน่านะครับเป็นศิลปินสาวอายุ 28 ปีนะครับเขาไปติดอยู่ในป่าที่กว้างใหญ่มากนะครับอยู่ทางตะวันตกในไอร์แลนด์นั่นเอง แต่ว่าเมื่อเธอเข้าไปที่หลบภัยนะครับพร้อมกับคนแปลกหน้าทั้ง 3 คนเนี่ยต้องพบกับเรื่องราวความแปลกประหลาดมากมายเลยทีเดียวนะครับที่ดูเหมือนว่าพวกเขาเนี่ยกำลังถูกสิ่งลี้ลับจ้องมองอยู่ แล้วก็ตามล่าในทุกๆ คืนด้วยนะครับซึ่งคุณผู้ชมเนี่ยจะได้เห็นถึงความพยายามในการเปิดเผยความลึกลับนี้นะครับโดยค้นหาว่าสิ่งมีชีวิตเหล่านี้เนี่ยเป็นใครและก็พวกเขาต้องการอะไรกันแน่ทำไมนะครับพวกเธอถึงได้ถูกจับตามองอย่างในภาพยนตร์เรื่องนี้นั่นเองครับ
มีสื่อมวลชนไปถามผู้กำกับอิเชียนาว่าเธอนั้นอยากสร้างภาพยนตร์แนวไหน เธอบอกว่าเธออยากสร้างภาพยนตร์ที่มีการผสมผสานระหว่างแฟนตาซี แล้วก็ความระทึกขวัญหรือ thriller นั่นเอง หลังจากที่เธอได้อ่านนวนิยายโดย A.M. Shine ภายใต้ชื่อเดียวกัน The Watchers ตอนที่เธออ่านไปถึงหน้าที่ 70อะเธอก็เลยตัดสินใจแล้วว่าจะสร้างภาพยนตร์จากนิยายเล่มนี้ เพราะโครงสร้างของเรื่องเนี่ยเธอมีความรู้สึกว่าเหมาะสำหรับการทำเป็นภาพยนตร์ที่เธอใฝ่ฝันไว้ ตอนนี้นะครับเราสองคนพร้อมแล้วที่จะพาคุณผู้ชมไปสัมผัสตัวอย่างภาพยนตร์เรื่อง The Watchers ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
เราไปพร้อมกันเลย พร้อมกันหมดนี่แหละ พวกเธอว่าไงล่ะ ลุยกันไหม สนุกแน่นอน มันจะสนุกแบบสุดๆไปเลย ไม่ลองไม่รู้หรอกจริงไหมล่ะพวกเรา ออกไปลุยกันเลยดีกว่าเชื่อฉัน จริงเนี่ยโถ่เอ้ยสนุกแน่นอน
ที่นี่คือที่ไหน คุณเป็นใคร
เราก็เหมือนเธอ หลงทาง
พวกนั้นจะมาทุกคืน เฝ้าดูเราจนกว่าพระอาทิตย์จะขึ้น มันคือหน้าต่างที่อยู่อีกด้านหนึ่ง
พวกเขาให้ความสนใจกับคนใหม่มาก
พวกเขากำลังทำอะไรกันอยู่
ปรบมือ ให้เธอไงมีนะ
ไม่อยากรู้หรอว่าพวกเขาเป็นใคร
เป็นไปไม่ได้หรอก
อยู่กันต่อนะครับกับช่วง Movie Guru Focus ของเราจะมาโฟกัสกันกับภาพยนตร์อีกหนึ่งเรื่องนะครับ
ครับ
ตอนนี้เป็นที่จับตามองมากเลยทีเดียวนะครับ กับ Love You as the World Ends the Movie ครับ เป็นภาพยนตร์แนวซอมบี้นะครับ เป็นสัญชาติญี่ปุ่น สร้างอิงมาจากซีรีส์ทางโทรทัศน์นะครับ ชื่อเดียวกันที่ออกอากาศทาง Nippon TV นะครับ แล้วก็สตรีมมิ่งด้วยนะครับทาง Hulu Japan โดยออกอากาศซีซั่นแรกเนี่ยนะครับตั้งแต่ปี 2021 มาแล้วครับ
ซีรีส์เรื่องนี้จะเล่าเรื่องราวของความรักและสัมพันธภาพระหว่างตัวละครหลักของเราคือฮิบิกิ ฮิบิกิเป็นชายหนุ่มซึ่งในโลกอนาคตเนี่ยรอดพ้นจากการแปลงสภาพตัวเองเป็นซอมบี้ แล้วเขาติดอยู่ในอุโมงค์เมื่อเขาออกมาเขาพบว่าตอนนี้ซอมบี้เต็มเมืองญี่ปุ่นไปละ แล้วเขาก็ออกเดินทางไปหาคนรักของเขา พร้อมกับบุคคลกลุ่มหนึ่งผู้รอดชีวิตบางส่วน
ในรูปแบบของภาพยนตร์เนี่ยนะครับฮิบิกิเขาก็จะต้องไปหาทางช่วยลูกสาวของเขานะครับพร้อมกับชายอีก 5 คนที่ไปเจอกันนะครับในยูโทเปียนั่นเองนะครับคนเหล่านี้เนี่ยต่างพยายามที่จะช่วยชีวิตของคนที่เขารักกันนั่นเองนะครับเพื่อที่จะปกป้องครอบครัวแล้วก็เพื่อน ไปจนถึงการที่จะต้องขโมยนะครับเพื่ออยู่รอดด้วย แม้ว่าแต่ละคนเนี่ยจะมีสิ่งที่ยึดมั่นถือมั่นแล้วก็ขัดแย้งกันเองนะครับแต่ว่าพวกเขาเนี่ยต้องคล้อยตามความเชื่อของฮิบิกิไปด้วย แล้วก็ตัดสินใจร่วมกันต่อสู้นะครับในขณะเดียวกันนะครับกับดักแล้วก็การทรยศเนี่ยนะครับรอพวกเขาอยู่ในยูโทเปียแห่งนี้นะครับซึ่งนักวิจัยในยูโทเปียเนี่ยนะครับเขาเชื่อกันว่าหนทางเดียวที่โลกจะรอดได้นะครับจากสัตว์ประหลาดที่มีชื่อว่าโกเลมนะครับคือการสร้างวัคซีนจากลูกสาวของฮิบิกินั่นเองนะครับซึ่งเป็นเด็กหญิงที่มีแอนติบอดีพิเศษครับ
โอ้ โลกใบนี้ที่เต็มไปด้วยซอมบี้นั้นจะรอดพ้นหรือไม่ แต่ตอนนี้แน่ ๆ ครับ เราสองคนมีตัวอย่างมาฝากกัน ไปติดตามรายละเอียดของภาพยนตร์เรื่องนี้ได้แล้วครับ Love You as the World Ends The Movie ในช่วง Movie Guru Focus ของเราครับ
10年後、家族ができたりして。
二人の幸せは突然奪われた。文明は崩壊し、人類は滅亡の一途をたどる。仲間も
あの子お願いね。
愛する人も失った男は、最後の戦いに挑む。
俺は未来を取り戻す。
このタワーには奇跡の子ってのがいるらしい。
この子は人類を救う子なんだ。
期待してるよ。
俺は必ず葵に会う。
一緒に行かせてもらうぞ。
の一言でよかった。
せめて人間として死にたい。
どうしてこんな世界になっちまったんだろうな。
どんな未来が待っていようと生きろ。
俺の娘の命を何だと思ってんだ。
大いなる犠牲だよ。
人類の未来か、娘の命か。
生きろ、あの子のために。
俺は未来の父親だ。未来。
劇場版君と世界が終わる日に。
คุณผู้ชมครับชายครับถ้ายังไม่อิ่มกับตัวอย่างที่เราสองคนนำเสนอไปนะครับเราสองคนนั้นยังคงจับตามองตัวอย่างภาพยนตร์เรื่องใหม่เรื่องนี้กันอยู่ครับ
และเราได้เตรียมเอาตัวอย่างของภาพยนตร์เรื่องนี้มาฝากคุณผู้ชมกันในช่วง Movie Guru Focus ของเราล่ะครับ
We are back in 5, 4. Now, here's Mr. Midnight, Jack Delroy.
Oh, good evening, Night Owls, and thank you for allowing me into your living rooms once again. Well, Night Owls, we've got a heck of a show in store for you tonight, and I'm very excited for you to see it all unfold before your very eyes. I really hope you love it. Gosh, I hope you love it. Please love it. Please love it. I'm trying to host a nationally syndicated talk show.
And I'm trying to help you keep it on the air.
We all know how important it is to keep our sponsors and affiliates happy, but in my humble opinion, there is only one person who really matters in this whole darn crazy business. And that is you, our viewer.
You're meddling with things you don't understand.
Whoa! Now, as you know, here on Night Owls, we think it's very important to keep an open mind. Please welcome Dr. June Ross Mitchell and Lily, the young subject of the book, Conversations with the Devil.
I really don't think it's a good idea, Jack. She's becoming more unpredictable.
That's a good thing. That's why we still do <laughs> live TV. Ladies and gentlemen, please stay tuned for a live television first as we attempt to commune with the devil.
Lily, can you hear me?
Good to see you again, Jack.
Lily, return to me.
This isn't about ratings anymore.
No one's going anywhere.
How could you let it happen, Jack? How could you let it happen?
Please be warned, anyone with young children in the room.
Go to commercial, go to a commercial!
What you're about to see
You okay, Jack?
is profoundly disturbing and shocking.
You get out there, Mr. Midnight, and you knock him dead.
สนับสนุนโดย Santa Fe ช่วง Movie Guru Spotlight สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
กลับมาอยู่ด้วยกันในช่วงสุดท้ายของรายการ Movie Guru ของเรากันแล้วนะครับ ในช่วง Movie Guru Spotlight ของเรานั่นเองครับ Spotlight ของเราในสัปดาห์นี้นะครับจะส่องให้กับภาพยนตร์เรื่อง Furiosa: A Mad Max Saga กันอีกครั้งหนึ่งนั่นเองนะครับ ซึ่งแน่นอนครับ โดดเด่นในเรื่องของนักแสดงด้วยเช่นกันนะครับ เพราะว่าผู้ที่มารับบทเป็น Furiosa นะครับนั่นก็คือ Anya Taylor-Joy นั่นเอง เป็นนักแสดงที่มีความสามารถมากนะครับอายุเพียงแค่ 28 ปี แต่ว่าเธอเนี่ยใฝ่ฝันที่จะเป็นนักแสดงมาตั้งแต่อายุ 14 แล้วนะครับ เธอเนี่ยต้องย้ายตัวเองเลยนะครับ มาจากอาร์เจนตินามาที่อังกฤษนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็คือถือว่าอุปสรรคอะไรต่างๆ มากมายเลยนะครับ กระทั่งโดนบูลลี่ว่าหน้าตาประหลาดด้วยนะ
ใช่แต่เธอก็ไม่เคยยอมแพ้ชีวิต เธอก็มุ่งหน้าสู่ความฝันในการเป็นนักแสดงมืออาชีพ เธอก็เดินทางสู่นครนิวยอร์กเฉกเช่นกับดาราคนอื่น เข้าไปในเอเจนซี่ระดับโลก และตั้งแต่นั้นมาเธอก็รับบทเล็กๆ จนไปถึงบทที่เป็นที่รู้จักกันจากซีรีส์ทางโทรทัศน์ที่มีชื่อว่า The Queen's Gambit หลังจากนั้นเองเราจำเธอได้จากการแสดงภาพยนตร์ที่มีชื่อว่า Last Night in Soho ซึ่งเป็นผลงานของผู้กำกับ Edgar Wright ที่ทำให้เธอนั้นมีโอกาสมาแสดงในบทบาทของ Furiosa ของผู้กำกับ George Miller ครับ
สัปดาห์นี้เนี่ยนะครับเรื่องราวความน่าสนใจของภาพยนตร์เรื่อง Furiosa: A Mad Max Saga ยังมีอีกมากมายเลยทีเดียวนะครับ และก็มารอคุณผู้ชมกันอยู่แล้วนะครับในช่วง Movie Guru Spotlight ของเราครับ
There was a burning sort of rage that Anya felt strongly about. She is Furiosa.
I have very much been in her head.
Anya brought something ferocious far beyond what I thought possible.
I put my whole body into this utterly at every level.
You need a highly intelligent, resolute quality to become Furiosa. So there was definitely an overlap with the character, and that certainly informed the process of the movie.
Furiosa is trying to get home. Dementus is in her way, and they go to war over it.
Where are you going? So full of hope! There is no hope!
Anya brought such a passion, such a depth.
And there's a real brutality. Whilst this whirlwind is going on around, you just feel like she brings you in.
If you find him, he's mine.
This character is so inspirational. She's opened up a whole other universe for me.
You crawled out of a grave deeper than hell. The question is, do you have it in you to make it epic?
She makes herself a machine. She is a machine. When she sets her mind to something, that is it. Her refusal to go down, that is the only way through it. You have no idea who you are dealing with.
สนับสนุนโดย Cinemagica เนรมิตโรงภาพยนตร์สู่บ้านคุณ Cinema at Home by Golden Duck
Ace Digital Printing.
Remember me.
They took Furiosa!
You crawled out of a pitiless grave. Only one thing's gonna do that.
อันยาเทเลอร์จอย คริส เฮมสเวิร์ธ ฟูริโอซา มหากาพย์แมดแม็กซ์ วันนี้ในรูปแบบ IMAX Screen X 4DX MX 4D Sigma Cine Stadium และในโรงภาพยนตร์
Evil dwells in the heart of this forest.
They're looking for us.
Hidden in the darkness.
The Watchers วันนี้ในโรงภาพยนตร์เท่านั้น